มีคำถามนะคะมาเยอะกันมากๆนะคะว่าอิฐโบราณนะคะจะใช้ด้านไหนโชว์นะคะสำหรับที่ปูพื้นนะปูพื้นก่อนเนาะปูพื้นก็ใช้อิฐตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะด้านนี้จะเรียกว่าหน้าแกลบนะคะก็คือจะมีผิวแกลบจากการกระบวนการผลิตนะคะแล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นหน้าดินแบบนี้นะคะด้านนี้จะไม่มีแกลบค่ะหรือมีก็น้อยมากๆนะคะสามารถใช้ได้ทั้งสองด้านค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าจะชอบด้านไหนนะคะต่อมานะคะเวลาก่อโชว์นะคะก่อโชว์ก่อโชว์เนี่ยก็คือส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่จะใช้เป็นขอบในการก่อโชว์เพื่อที่จะให้ตรงนี้นะคะหน้านี้เป็นหน้าที่จะรับปูนนะคะแล้วก็ให้มีพื้นที่ที่จะเกาะปูนได้ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ทั้งนี้นะคะก็ยังมีลูกค้าหลายท่านนะคะที่ก่อโชว์เอาด้านนี้ขึ้นนะคะเป็นเป็นก่อแนวนี้นะคะซึ่งไม่ผิดไม่ถูกนะคะคุณสามารถที่จะปรึกษานะคะช่างหน้างานนะคะหรือว่าสถาปนิกหน้างานนะคะในการก่อว่าจะต้องมีขั้นตอนอะไรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านที่จะค่อนข้างที่จะบางกว่านะคะมีลูกค้าหลายท่านที่นำไปโชว์พอก่อโชว์หน้านี้ปุ๊บนะคะก็เช่นเดียวกับปูพื้นเลยค่ะคุณจะใช้ด้านเนี้ยด้านที่เป็นแกลบนะคะหรือว่าด้านที่เป็นดินโชว์แล้วแต่ชอบเลยนะคะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอิฐโบราณโดยตรงค่ะมีหลากหลายขนาดและมีสต็อกหลายขนาดเช่นเดียวกันค่ะทักหาเราค่ะอโยธยาค่ะ